เมื่อวานนี้ที่คุณแม่น้องการ์ตูนนะคะมาในรายการเราเมื่อวานคุณแม่ก๊อฟนั่นเอง คือถ้าเกิดว่าย้อนไปเมื่อ 2 ปีที่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมคงจะจำเหตุการณ์กันได้นะคะ ที่ มีเหตุการณ์หนึ่งที่ วัยรุ่นขับรถแข่งกันแล้วก็พุ่งเข้ามาชนในร้านสเต็กร้านหนึ่งนะคะทำให้คุณพ่อของน้องตุ๊กตาต้องเสียชีวิต
จ้ะ อืม
และไม่ใช่
น้องการ์ตูน
คุณน้องการ์ตูน
ครับ
คุณพ่อของน้องการ์ตูนเสียชีวิตและน้องการ์ตูนเองเนี่ยก็
จ้ะ
เหมือนเป็นผักไปพักหนึ่งคือไม่มีความรับรู้ไม่สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้
อืม
แต่ล่าสุดตอนนี้นะคะ น้องการ์ตูนเนี่ยตาบอดแล้ว
ค่ะ อย่างที่คุณแม่บอกเมื่อวาน
แล้วก็ใช่คุณแม่บอกเมื่อวานว่าตาบอดนะคะ แล้วก็คุณแม่เนี่ยจะต้องรับภาระค่าใช้จ่ายในการรักษาตัวน้องการ์ตูนสูงถึงเดือนละ 50,000 บาทนะคะ
อืม
แต่ว่าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากคู่กรณีเลยนะคะ ทั้งที่ศาลเนี่ยสั่งให้คู่กรณีชดใช้ค่าเสียหายเป็นเงินถึง 6 ล้านบาท แต่ล่าสุดค่ะ ข่าวดีรองปลัดกระทรวงยุติธรรมเนี่ยได้ให้กองทุนยุติธรรมเข้ามาช่วยเหลือแล้วนะคะ โดยจะให้เข้ามาสืบทรัพย์สินของคู่กรณีเพื่อขายทอดตลาด แล้วก็เอาเงินไปจ่ายให้กับคุณแม่ของน้องการ์ตูนนะคะ แล้วก็ถ้าผู้ก่อเหตุมีรายได้จากเงินเดือน จะต้องถูกหักเงินเดือนนะคะ ไปให้คุณแม่ของน้องการ์ตูนด้วย แต่ถ้าไม่มีทรัพย์สินเนี่ยก็จะต้องตกเป็นบุคคลล้มละลายค่ะ
ค่ะนอกจากนี้ค่ะกองทุนยุติธรรมนะคะยังมีงบประมาณจากค่าปรับในคดีอาญาค่าปรับจำเลยหนีประกันแล้วก็เงินวางศาลสูงถึงปีละ200ล้านบาทกองทุนยุติธรรมจะประชุมกันว่าจะสามารถเอาเงินตรงนี้เนี่ยมาช่วยเหลือน้องยังไงได้บ้าง
ครับพี่
อือหือ
แล้วก็อาจจะช่วยเหลือกรณีคนพิการขายขนมปังที่ถูกวัยรุ่นรุมฟันจนเสียชีวิตอีกด้วยนะคะแล้วก็กรณีอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย
ฮะ
ใช่ค่ะ
ก็จะดูว่าจะสามารถช่วยอะไรกันได้บ้างนะคะถ้าในต่างประเทศเนี่ยลักษณะนี้เขาจะมีสมาคมที่เปิดรับเงินบริจาคเลยนะ
อือหือ อือ
ครับ
คือช่วยกันนะจากประชาชนระดมทุนกันช่วยเหลือภาคธุรกิจอะไรมาช่วยเหยื่ออยู่แล้วใน
หือ อือ
ใช่
แต่ละเคส
หือ
ครับผม
ที่เขาก็จะดูพอช่วยปั๊บก็จะดูว่าพอจะช่วยเหลือแต่ละเคสอะไรตรงไหนได้บ้าง
ค่ะ อือหือ
ใช่ครับ
นี่แต่มาเห็นภาพเนี่ยน้องขยับตัวได้แบบนั่งได้แล้วรู้สึกแบบดีใจจังเลยอ่ะ
ใช่เริ่มขยับได้เพราะตอนแรกๆที่คุณแม่คุยเมื่อวานไงที่บอกตอนแรกสุดคือนิ่งเลย
ใช่
ฮะ
ใช่ คือไม่มีความรับรู้ใดๆทั้งสิ้นนะคะ
ไม่ได้
ซึ่งตอนนี้น้องมีพัฒนาการเยอะแต่น่าเสียดายที่น้องต้องตาบอด
ใช่
นะคะ ก็ร่วมกันเป็นกำลังใจและใครที่อยากที่ช่วยเหลือในเรื่องของเงินนะคะ ก็สามารถที่จะช่วยเหลือน้องได้นะคะ สามารถที่จะโอนเงินนะคะ เข้าบัญชีธนาคารกสิกรไทย เลขที่บัญชีนะคะ 978-2-19066-8 นะคะ ชื่อบัญชีสรัญญาชัมนิค่ะ
โอกาสมาแล้วครับสำหรับทุกคนที่สนใจจะลงโฆษณากับสื่อของ Woody World ทุกสื่อครับ ไม่ว่าจะเป็นรายการตื่นมาคุย เกิดมาคุย รวมไปถึงสื่อออนไลน์ด้วย ติดต่อได้ที่หมายเลขเดียว หมายเลขนี้ครับ
อาจจะยังมีข่าวอีกมากมายที่เป็นข่าวใหม่ที่คุณยังไม่รู้
เราพร้อมอัปเดตทุกเรื่องราวทุกเนื้อหานะครับ เพียงแค่คุณติดตามตรงนี้เลยครับ
กด subscribe ตรงนี้ค่ะคือ
ตรงท้องกิฟต์นะครับ
กดเลยสิครับ
ไม่ใช่